สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรรชัยเตือนสองคนดังล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้นำเสนอข่าวดังผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีการเผยว่าอาจจะมีการดำเนินคดีอีกหลายๆคนที่ทำให้เรื่องบิดเบี้ยวรวมถึงประเด็นห้าคนที่อยู่บนเรือถูกพาดพิงเขาอาจจะฟ้องถ้าข้อเท็จจริงออกมาว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คนไปกล่าวว่าเขาน่าจะต้องโดนเท่าที่ทราบได้ยินมาเช่นแอนนาหรือหมอของขวัญฝากเตือนไปเลยแล้วกันเขามีการตั้งทนายจะฟ้องกลับเหมือนไปพูดแล้วให้ข้อมูลไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ